กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
อย่าลืมไปจ่ายค่ารถ
วันนี้เฮาก็ เออไปจ่ายค่ารถก่อน
เอ้ยเอ้ย
ความสิเว้า
จ่ายค่ารถได้ดิ นี่ <laughs> เกือบลืมจ่ายครับ ป้ายรถนี่เด้อ อ่าต่อกันที่ อี พี ต่อไปพี่น้องกำลังจะข้ามน้ำไป ไปรอนค้อนแต่ว่าเฮา มาฝากรถไว้อยู่นี่ สะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเดินทางมาเนาะมีบอนฝากรถให้ถ้าไผสิไปนอนก็ คืนหนึ่งมีแต่สามพันกีบเท่านั้นพี่น้องค่ารถค่าฝากรถไปนี่เนาะ ฝากไว้น้ำเพื่อนให้เจ้านี่แหละ ถ้าไปกลับกับบ่เกินขั้นละสิบพันกีบ ถ้าเป็นรถยนต์รถใหญ่ ถ้าเป็นรถจักรก็ ราคาต่างอีก เราสิเดินทางไป
ไปเลย เบิ่งเอาแว่นตาโอ้ยบ่ซื้อแว่นตา
จุดนี้ว่าจุดหมอสุกสื่อแว่นตา
หือ เอ้า
ใช่ระดูกยางหัวใช่ละ
แว่นตาอยู่ในรถบ่อันคนต้องเอาแว่นตาเพิ่นเป็นหยัง
เอาเฮ็ดหยัง
ใส่
ไม่ใช่ดอก
บ่ให้ถ่ายรูปมันก็บ่งามดอก
เดินลงไปท่าเรือพี่น้องเดินไปก็บ่ไกลหรอก ประมาณห้านาทีก็ฮอด
ได้ได้รถจิให้ลูก
จุดฝากรถแม่น บ้านนากะสัง ที่จะข้ามไปช่วงนี้เขาจะเปิดประเทศแล้วก็สิแขกคนก็หลายนะพี่น้อง ก็สิมี คนไทยคนลาวคนต่างประเทศฝรั่ง หลาย
โอ้พระเจ้าทันสมัยเนี่ยเขาจะให้ใส่เสื้อชูชีพ
อืมเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยว นี่จุดขายปี
หรือว่าเขาออกมาเอง
จุดขายปีอยู่พุ่นทางนั้น บ่บ่แต่ละแต่ละเฮือสิมี
เอา ว่าจะเอาขนมกัน
เดินทางไป นี่ว่ายอมยาง
เห็นน้อยนะ บ่ต้องย่านลูกจมทันสมัยแล้วใส่เสื้อชูชีพไปเด้อ
ไอ้เกม
มีเหืออีก
เกม
ย้อย โอ้ ไปอยู่ลงหัว
กำลังเบิ่งน้ำอยู่นี่ของพี่น้อง เราจะเดินทางไปซื้อ
เดี๋ยวให้สิแก
ซื้อปี
อันตอนค่อน
ดอนเดด จะเดินทางไปดอนเดด ฮันเดดอนเดด ก็บ่ไกลดอก
เห็นไหม
โอ้ยหนัก กระเป๋าใหญ่ นี่บอนเฮาซื้อปีเฮือ
บอลได้ไอ้บอล
ฮะ นี่แหละบอนซื้อปีเฮือ ไปแจ้บ๊อบ
อืม มันซ่อนปลาคือสิถือ
ซื้อเมื่อวะ
อยากซื้ออีน้องมันหักเพื่อสิหอดเพื่อนเลย
<laughs>
มือมือ
ปลาเขาเนาะ ซื้อปีกัน นี่แหละมองซื้อปีพี่น้อง
อัน ไปทำอินนี่มันดอนอีหยัง ดอนเดทเขาขี่รถจักรไปดอนคอนเนาะ ไป
ไปหยัง
หอหอดอนคอนพุ่นแหละ
กับ กับไปไปอันนั้นแหละไปขามเซดอนเดทเดี๋ยวเราไป
เขาเขา ไปดอนเดทเพราะว่าจะขี่รถจักรบ่
อ่า
ไม่ว่าเอาไปดอนเดทก่อน
แต่มาเฮือส่งหอดพุ่นเท่าใด เฮือส่ง
ได้ อะไรคือกัน
ขี่หกหกคน
ที่ที่หอด
กับเด็กน้อยคนหนึ่ง
ที่หอดพุ่นบ่เอ้ยนิ้ง
ไปนอน ฮะ
ที่หอดพุ่นเด้อ
บอที่ว่าไปเอาซารถไปต่อ มันหามันมีมนต์ขืนฉันเนาะ ไอ้นี่ คือเนี่ย
คนละสองหมื่นกีบพี่น้อง คนละสามพันกีบ กระตกอยู่เท่าไหร่
สี่สิบบาทบ่
แปดสิบบาท
บ่ โอ้โห
โมเมนต์เอาไปสี่สิบบาท <laughs> คนละสี่สิบบาทค่าเหือพี่น้อง สะพอไปเนาะกลับต่างหากแต่ก่อนกับถือกูหัน หนึ่งหมื่นห้าพันกีบหรือว่าสิบห้าพันกีบเนาะ มานี่ก็น้ำมันแพง ก็ต้องจะเพิ่มขึ้นอีก เรือลำไหนลำนี้วะ เรือเรือเรือ ชอบชอบชอบ โอ้ยเรือนี่
วันละสอง
มาเป็นตู้ลำวันละซอง
เรือบ่มีชูชีพอ่ะ
บ่มีซูซี่บ่ตอน
ไหนจะบ่มีมั้ง
บ่มีนะ บ่มีซูซี่บ่
นั่งก็ได้ไปสิถ่ายคลิปนั่งหัวซะ
อะไรหมูมันเอง ผู้ชายกำลัง
โอ้ย
ใช่ก็สำคัญก็
หอดเรือแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ระวังมือเด้อ
เห็นทางดังนะ
<laughs> ระวังมือเด้อ
เห็นทางหลังเห็นทางหลังหนึ่งสองสามพอดีงาม
เรือกำลังออกแล
โอเค้
ว เรือกำลังออกพี่น้อง
อุ้ย
อืม นั่งหัวเรือซะนี่
แจ้งบริการ หนึ่งสอง
น้ำเขียวใช่ดิ หากยังบ่เขียว ต่อปีก่อนที่มาบ่ทันพี่น้อง
เข้ามั่นใจเขาถ่ายกล่องหน้าเรา เว้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะกดเบิ้ง
ไปยัยดู
ความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นจังได
ยาก ด่านเนี่ย มานิ้งถ่ายมาถ่ายกันมันกันกัน
ม่วนบ่
ไม่เรียนเบิร์ดเออ
เห็นบ่น้ำเห็นบ่น้ำใหญ่
ไปไปนั่งหัวเรือพอ
อิ๊วไปเนี่ย นั่งหัวเรือดีกว่า
เอ้ย
ออกแล้วพี่น้อง นั่งหัวเรือก็ได้ ออกเดินทางแล้ว
เป็นยัง มันมันย่อล่ะ หรอ
บรรยากาศดีนะพี่น้อง เหมาะแก่การมาเที่ยวมาพักผ่อนนะ ค่าใช้จ่ายก็บ่หลายหรอกพี่น้อง โรงแรมก็มีหลายขนาดให้เลือก ว่าเราสิเลือกราคาถูกราคาแพงดี บ่ได้เบิดหลายบ่ฮอดหมื่นดอกพี่น้อง
เชื่อล่ะ
ค่ากินค่าใช้จ่ายเนาะเรามาหลายคนจั่งซี้ยังบ่เบิดฮอดฮอดหมื่น บรรยากาศแล้วก็ทิวทัศน์งามนี่แหละพี่น้อง สำหรับสายพักผ่อนเนาะ ต้องบ่พลาดสำหรับ เกาะลอนคอนลอนเดช เพราะว่ามันจะเป็นเกาะ หลากหลายแห่งพี่น้องแต่ละจุดแต่ละจุดเกาะแต่ละลอนก็มีเรือนคนอยู่ มีบ้านเรือนคนมีภูผาป่าไม้มีหัวสวนไร่นาตากล้าเขาเจ้าอยู่ครบทุกลอน จนขึ้นชื่อว่าเป็นสี่พันลอนพี่น้องหรือว่าสี่พันเกาะสี่พันแก่งเนาะ สี่พันแก่งหรือว่าเพิ่นก็ฮ้องมาเป็นเพลงว่าสี่พันลอน บรรยากาศก็ดีก็งาม ตอนนี้เราจะนั่งเรือไปอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือทางหน้า นั่นก็คือลอนเดช อาจจะไปขึ้นท่าท่าเรืออยู่หั้นเนาะ แล้วก็ไปหาเช่าบ่ว่าจะเป็น อ่ามอเตอร์ไซค์บ่หรือว่ารถถีบก็ได้พี่น้องแล้วแต่ แล้วก็ นั่งรถไปต่อไปฮอดลอนลอนคอนเนาะพี่น้อง ไปไปนอนอยู่พู้นคืนหนึ่ง แล้วก็กลับออกมาคืนแล้วก็กลับบ้านไป บรรยากาศดีงาม ไก่ฮอดเดี๋ยวพี่น้องดอนเดช
เนี่ยกำลัง กำลังหา
เป็นเกาะเป็นแก่งหลายเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้อง เหมาะแก่การพักผ่อนเนาะ ผู้ใดแบบว่าอยาก เที่ยวชมแบบ ความเป็นธรรมชาติเชิญได้เนาะพี่น้องเหมาะเลย เหมาะแก่ผู้ใดที่ว่ามักแบบธรรมชาติ สถานที่แถวนี้ตอบโจทย์เนาะพี่น้อง
ได้ได้แล้วได้แล้ว ไม่อยาก เพราะว่ามากับพวก
สายพักผ่อน มาถึงแล้ว
มีรถจักร
อ้าคือคนเบียร์วะ
มีมีสามคนเนี่ยเออสามคันเพราะว่ามีทีมงานน้องไปถ่ายคลิปถ่าย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ว่าเขาต้องเรียกไปประจำอยู่จาก
โอ้เพิ่นให้เซาเลยว่า
เช็ด ส้นกันแล้วเพื่อส้นกันเพื่อส้นกัน เติมเติม
อ่า หาเด้อนี่อ่ะงานเสกเพิ่นโทรมา
ดีบ่
พึบพึบพึบ
เพิ่นไหนเขาจะให้อารมณ์มาหาเอาอยู่หลายคันอยู่
พึบพึบ
ฮะ อยู่นี่แหละ เอาวิจิตรแล้วเฮ็ดเถียงกันน้องน้องเมียเพิ่นนั่นแหละ
รู้จัก
อยากให้เอาไปกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นนะ
เดี๋ยวเราอยู่หันบ่
เพิ่นอยู่เวียงนู่นนะเพิ่นโทรมาใส่เขาจะได้ อยากให้เขาไปกินข้าวสิแจงแจงหยังแจงหยังให้กินหยังเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นโทร
ถึงแล้วเดินทางขึ้นบ่นี่
หาทางอยู่เลย
ไปออกออกออก
เองมาเด้อเองรบกวนก็
โอ้ยเคยมาเที่ยวก็ได้นะนี่คนมันรวย
ไปเลย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
ผ่านมาแล้ว แม่นยางขึ้นไปเนี่ย เอ้า เฮ็ดทางใหม่อีกวะนี่
อ๋อดีเขาไม่นอนอยู่ฮะ
สิปูคอนกรีตวะ
จะสร้างใหม่เนาะ
อ่าเฮ็ดทางใหม่ก็ดีคือกัน โอ้ยเริ่มฮ้อนแล้วมัน เริ่มฮ้อนแล้ว เอาสิไปหา
จะรอ
ไปใส่ก่อนหาหาเช่ารถบ่เดี๋ยวสิมีผู้มาหับ
ทำถูกทำถูก พี่กายให้ขี่รถติดด้วยเนี่ย
<laughs> ปีกา
มันก็เด็กมัน
ปีกา เอาเอาซาเล้งมันจะได้ได้คน
กูว่าเนาะ
พวกหาหมองนั่ง
อืม อ่า
นี่รถมันมายากลูกจักนี่ค่ะ
อืมไปไปไป ไปต่อ นี่เขาได้รถแล้วบัดนี้
เอาเถอะเยี่ยมเยี่ยม
รุ่นหนึ่งน้ำหนา
ราคาเซากับเท่าไหร่หกหกสิบพันบ่
พันถือกว่าปีกายนี่อีก
อย่าโลกไปเนาะ
หกสิบพัน
อันนี้ก็ไปให้อายเพิ่น
บ่เอาไว้นี่ก็
อย่ามันฆ่าลูกแล้วมันสิ
เยี่ยไปนี่ก็
มามา
โอ้เราสิไปน้ำพุ่นบ่
ว้าวมีอย่างดอกไง
แฮมีหันหาล้านเนี่ยค่ะ
อืม ไปบ๊อบบี้ออกน้ำ
น้ำหน้าเด้อ
ทางในแต่ป่ะ เอาทางใน ไป
อยู่ที่ถูกแม่เจ้า การรถมาหาคน
เอาดูดเงี้ยไปเนี่ย
ตกประจักเลย
ทางในทางในทางนอกมันไง เอาดูดเงี้ยไปเนี่ย ไปแล้วเดินทาง
ขอบคุณขอบใจเด้อ
ทางขี่ไปกะ
เย้
ปูยางปูคอนกรีต
มาอีกแล้วปีนี้
แคมน้ำของเก่าพี่น้อง เดินทางไป กอข้อซะเนาะ <laughs> สายไฟ
ขับได้อยู่ค่ะ
ขับไหลเยอะ ฝรั่งเป็นแต่อย่าง มีวันพักติดเลย
เห็นมาก
เงินมากครับ ว่าเส้นทางไปกะคือเก่า ทางนั้นที่ที่เขาเจ้า จะปูยาง
ทำอาหารนี้
แต่ปีกายเข้ามาทางนี้ บ่ต้องห่วงเด้อบ้านพักแล้วนะ บ้านพัก ส่วนหลายกับฝรั่งแหละเข้าพัก ตอนนี้เราก็ขี่มาถึงกำปั่นท่ากำปั่นของฝรั่ง ท่ากำปั่นเรือใหญ่ ปั่นฝรั่งสร้างไว้เนาะ คนไทยสินค้าเดี๋ยวสิมีรถรับส่ง รถสำหรับทั่วทั่วไทยได้นี่
ปล่อยมาแล้วสิไป
ที่มาได้
คนกะจะขี่รถ
สร้างรายรับให้กับ ให้กับคนแถวนี้เป็นกอบเป็นกำ คือพวกเขาทางในครับไปทางในก็ได้
เอาเอาไป
ก็ขึ้นครัวคือกันนะ ว้าว มาถึงสะพานแล้วพี่น้อง
หอดไหวเลย
มาแล้ว
มีไก่เขาซ่าน้ำคิดสีจัก
เออสาน้ำ ปั่นจักรยานแน่ ตอนนี้เรามาถึงสะพานแล้ว
หนัก
เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างลอนคอนหาลอนเดช
แรงจึงมาทาย หยอดทายสีค่ะ มือแรงจึงมาถ่ายรูป
เราจะมาถึงลอนคอน สถานที่นี้สะพานตัวนี้เป็นสะพานรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ สะพานทางรถไฟเนาะ เดี๋ยวถ่ายวิวงามๆให้เบิ่ง โอ้น้ำเขียว งาม
เรากลับมาถูกแล้ว
นี่แหละเป็นไฮไลท์ของงาน หัวสะพาน ถ้านั่งกินข้าวแบบหาแนววันนี้เนาะ หานี่มั้งแม่นบ่
บ่อัน
มันก็บ่เห็นสภาพ
เห็น
หานี่ก็ได้แสงอรุณ
นั่ง
หาอาหารเขาบ่แสงอรุณ ไป เช็คอินเบิ่งโรงแรมก่อนเนาะ แต่อันนี้ปูคอนกรีตแล้วเบิดเนาะ สบายอยู่
เขาขี่ไปใส่
โค้งลงเออโค้งลงโรงแรม
เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
ชีวิตสโลไลฟ์พี่น้อง อาคารเก่าๆ วัดได้นี่เนาะ วัดบ่ได้อิหยัง สมัยฝรั่งผมพี่น้องเลย นี่ โรงเรียนนะ สถานที่นี้แม่นลอนเดช ไปต่อไปต่อ
คือว่าใส่ โอ้ยมันคืออะไรเฮ้ยก่อนที่เราเคยฝาก
อยู่ไส
ที่มันไก่
บ่ทันสุด
มันไก่แล้ว
มองมองภาคมองเก่าหั่นบ่
เออไก่มองหาของเก่าแล้วเออขี่ไปเบิ้งรอเบิ้งก่อนซะนะ เอา
อะไรหมองกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องบัดนี้
นี่เด้กูบอกกูเปลี่ยน
ใส่อาหาร
ราคาเกือบซ้ำกันเบิด
มีแต่ราคาแพงๆพี่น้องเอ้ยเป็นสปอนเซอร์ให้แหน่เด้อเห็นคลิปนี้ก็ได้
<laughs> เป็นหม่องที่บรรยากาศดีวิววิววิวก็ดีแฮง เห็นสะพานข้ามอีกพร้อมพี่น้อง วิวดีดี
แม่นบ่น่ะ
งาม เอ้ยอย่ามาเด้ตกเด้
หยุด
<laughs> ตกลงน้ำเด้อเด้อนี่คันตก
เอาแน่มา
มา
น้ำน้ำอะไร
สั่งสั่ง
มันมีปูมันมีปลา
เสียกี่สิจ่าย
<laughs> กิ กินใส
เดี๋ยวเฝ้าจะถ่ายรูป
นี่อาหารเที่ยง
เอาเขาขึ้นเอาเขาขึ้น
อาหารเที่ยงเฮาสำหรับมื้อนี้ อยู่ที่ลอนคอนพี่น้อง
เขาแปดสิบเลย
แปดสิบบ่เนี่ย
บรรยากาศดีวิวหลักล้าน
โอ้
นั่งชมวิวน้ำคลองไปนำ
โอ้แม่แน่หมูเขากันนี่ สามเวลาขี่
ตุนตุน
โอ้ย
เฮ้ยมาใส่เงิน
<laughs> เบิ่งตุนนี่
ไปสิจมที่ว่า
อืม
มาใช่เงิน
ไม่เกมติด
เฮ้ยบ๊อบเฮ้ยกี้เอาอันนั้นเอาตังค์มาให้ลูกนั่ง
<laughs>
เมื่อกูขึ้นนักได้เติม
ข้างหลังนะ
เอาไปนั่ง
สุดนะ
ไปย่อเอา
เด็กวิกเดียวกับ
อาหารก็โอเคอยู่
พ่อไป พ่อคือเอาอีก
ราคาก็
เจ็บปะลูก
แพงแน่แหล้วพี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
มันอยู่ที่หาอาหารก็ถือว่าดีสมควรเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
เออก่อยป้า
เออราคาก็สมเหตุสมผล
น้ำแข็ง
วิวก็
อ่าก็
วิวก็หลักล้านอยู่วิวก็ดีอยู่
ก็หมายว่าคันไหลเป็นเงินไทยกับบ่ถึงสองร้อยคือบ่าวดอนว่าแหละ
อืม
เออ
หมูตัวหนึ่งบ่ถึงสองพันบาท
เออ
เออ แม่นแต่พอกินค่ะ
ดูนะเงินกีบที่มันนะ
อืมมาอีกแล้วแม่ยังเนี่ย
ค่อยค่าแล้วนะดอนมันบอก
ก้อยก้อยปลาเครื่องเนาะ
เป็นก่อยป้า
โอ้ยเป็นใจ
อ่ามาอัน
เออ
มาหยังดอนดอนคอนต้องกินป้าเนาะมาไต่ต้องกินป้าเลย
จานกับมันสิตก กินปลาบ่กินปลาบ่ได้นี่นะเออบอกเอามาใส่นะ
คันผาดป้าบ่ได้
เอามาใส่น้ำกันไปหยังเอามา
มาเด้อกินข้าวกันเพื่อนกินข้าวนะ
ต้องเอาได้ก่อยป้าดิ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
แล้วก็
นิ้วเขา
ไป YouTube
สร้างแล้วบ่
เจ็ดสอง
คนติดตามร้ายเหรอ
ประมาณหมื่นหมื่น แต่ผมมีคนเบิ่งหรอก <laughs> คนติดตามหลักหมื่นคนเบิ่งหลักร้อย
เฮ็ดมาหล่น
เป็นปี
เอาบ่ค่อยๆ
ว่าอย่างเงินบ่คือเฮ็ดกล่องทำบุญของที่ได้เงินอยู่
โอ้ยอยากอยากทำสุ่มห้ามมันนะ
เดือนละ หาหกล้าน
ไปด้วยกัน
มาเดือนหนึ่งสองสามเดือนจังไดล้าน ไปก็ยาก
ไปเรื่อยๆเนาะ
เอาเอามีเวียกอยู่เด้
เขาบ่เบิ่งก็เฮาก็ไปยืมโทรศัพท์ไปเห็นไผก็ยืมของเขาแล้วก็กดเอา
เอามาเบิ่งเอามา
อืม
เอา
เอาบ่วง บ่วงมา
ของเก่าแล้วมันโฆษณาพอ
เห็นไหม
โฆษณาบ้านเฮามันบ่ได้นะ
มีอะไร
มีอยู่แต่แบบแต่ว่ามันบ่ให้เงิน
มาเงินมา
อืม
คอยเงินของเจ้าคอยไปปกดขาม ก็ ขามให้หนูเนาะ
ได้ก็ได้น้อยนะบ้านเฮา
มันคืออยู่ไทย
อืม
เดือนสุดท้ายผมเอาอะไรเงินเนาะ
คือว่าเขากดให้ตัวหนึ่งไหนจักร้อย
บ่ได้ฮอดร้อย
นั่นแหละแสนวิวคุณ
หนึ่งบาทยังบ่ได้
นี่ ทำอะไรเขาไปสื่อจากเขาเลยไปต้องกด เติมบัตรให้เขา ก็พ่อขอเข้าไลฟ์สด
บัดนี้เฮาได้ห้องพักได้เด้อทุกท่านบัดนี้ ห้องพักของเฮาก็ บรรยากาศดีวิวดีอยู่ คืนละ สี่แสนห้ากับประมาณ เจ็ดแปดร้อยนี่แหละพี่น้อง เจ็ดร้อยแปดร้อยนี่ลูกชาย กินนมอีกแล้ว ฮะ เมื่อกี้ยังขาดอยู่ วันนี้นุ่มนุ่มนุ่ม
อิ่มแล้วดิ
บรรยากาศด้านนอกมึงให้เบิ่งนะพี่น้อง
อุ้ยลูกอุ้ย
ลงเตียงเอง
ลงเนี่ยค่ะ
ลงวะ บรรยากาศด้านนอกพี่น้อง มีสา
มันสูงกว่าตัวนั้นอีกลูก
มีสาลอยน้ำเราอยู่ชั้นหนึ่งเนาะมีมีอีกชั้นสอง มีสาลอยน้ำอยู่ทางหน้าอีก บรรยากาศดีทั้งทั้งหน้าก็เป็นน้ำคลองวิวน้ำคลองอีกคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศได้อยู่ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปต่อกันอีก อี พี ต่อไปเนาะมาไอเกม
อู้น้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำ
เย็นน้ำอู้น้ำ
ลูกไปหลินน้ำบ่ แรงนะ
มือแดงก่อน ถูในดู
แรงมันจะไปกินข้าวเขาว่ามา
เอาอีกแล้ว
ก็ไปมานั่งกินอยู่นี่
พอแล้ว <laughs> มาเอ้ยลาไปก่อนเด้อ